ทยาเขตศรีราชาของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่แหลมฉบัง ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีท่าเรือสากลนะคะเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นท่าเรือที่เป็นแหล่งอุตสาหกรรม เป็นแหล่งอาชีพของโลจิสติกเลย เป็น global ด้วย ซึ่งมีโอกาสเติบโตมากในอนาคตก็เลยเลือกสาขานี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พี่มีนนะคะ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาค่ะ พี่เรียนอยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่ปีสี่แล้ว เหตุผลที่พี่เลือกเรียนที่คณะนี้และเพราะว่าวิทยาเขตวิทยาเขตศรีราชาของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ แหลมฉบัง ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีท่าเรือสากลนะคะ เป็นท่าเรือขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นท่าเรือที่ทุกๆคนเนี่ย ทุกบริษัทเนี่ยจะต้องมาที่นี่ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งอุตสาหกรรม เป็นแหล่งอาชีพของโลจิสติกเลยแล้วพี่มีความรู้สึกว่าโลจิสติกเนี่ยเป็นสายงานที่สามารถบูมแล้วก็ไม่มีการขาด ขาดงานนะคะ ใช่ แล้วก็เป็น global ด้วย ซึ่งมีโอกาสเติบโตมากในอนาคต พี่ก็เลยเลือกสาขานี้ค่ะ แล้วก็ในช่วงปีหนึ่งถึงปีสี่นะคะ เราก็จะเรียนการขนส่งทุกโหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นสักหลักๆอยู่สามโหมด นั่นก็คือทางน้ำทางบก แล้วก็ ทางอากาศค่ะ ใช่ ก็เป็นการเรียนที่สนุกมากเพราะว่าอาจารย์เนี่ยใจดีทุกคน แล้วก็สามารถพาเราเนี่ยไปชมโรงงานจริง ๆ ออกสถานที่จริงได้เลย แล้วอีกอย่างนะคะ สาขาของพี่เนี่ยโลจิสติกเนี่ยมีการ เอ็ม โอ ยู กับต่างประเทศ เราสามารถไปฝึกงานที่ต่างประเทศได้ด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าน้องๆสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย สามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างได้เลย